สำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับเมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงนะครับไลฟ์สดนะครับ ช่วยผมตรวจสอบเรื่องค่าพลัง team strength นะก่อนนะครับผมโควต้าว่าเกิน สามพันห้าร้อย หรือไม่นะครับผมช่วยผมตรวจสอบนิดนึงนะครับก่อนก่อนเข้าเกมนะครับดูรายชื่อแล้วมันจะขึ้น team strength นะครับผมแต่ละทีมเนาะโดยเฉพาะทีมเยือนเนาะผมก็จะเห็นไลฟ์สดในไลฟ์สดนั่นเองนะครับ สำหรับทีมเยือนนะครับ กดไปที่รูปรูปฟันเฟืองด้านล่างเห็นไหมครับ รูปฟันเฟืองด้านล่างเพื่อตรวจสอบคู่แข่งว่า team strength เกิน สามพันห้าร้อย หรือไม่ครับผม เมื่อกดรูปฟันเฟืองไปที่เรียบร้อยครับ เห็นโล่ไหมครับ โล่เป็นรูปดาวเห็นไหมครับ กดเข้ามาเลยครับ นั่นแหละครับ อ่า นี่ก็จะเห็น รายชื่อนักเตะของคู่แข่ง แล้วก็ team strength ของคู่แข่งด้วยนะครับว่ามีค่าพลังเท่าไหร่เกิน สามพันห้าร้อย หรือไม่ผมจะตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อความแฟร์เพลย์ของทั้ง สอง ทีมนะครับ เพื่อความยุติธรรมของทั้ง สอง ทีมนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้มีการได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่าลักไก่กันนะครับ ค่าพลังอย่าเกิน สามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ